พูดถึงคู่รักก็โอ้ยได้ยินมาว่าในมีนาคมนี้เนี่ยแหละคู่ดังของเกาหลีอย่างฮยอนบินและซนเยจินจะลั่นระฆังวิวาห์ค่ะ หลังจากที่มีการเปิดเผยสถานที่สำหรับงานวิวาห์ ในการจัดนะคะของงานฮยอนบินและก็ซนเยจินจะจัดขึ้นที่ลานกลางแจ้งของโรงแรม Sheraton Grand Walker Hill รวมถึงการเผยเพนท์เฮาส์หรูราคา 4,800 ล้านวอน หรือเกือบ 130 ล้านบาท ในจังหวัดคยองกีที่ฮยอนบินเนี่ยซื้อเอาไว้เป็นเรือนหอ ล่าสุดก็มีการเผยเป็นครั้งแรกค่ะ ว่างานแต่งงานของคู่รักซูเปอร์สตาร์อันดับต้นๆของวงการบันเทิงเกาหลีคู่นี้จะมีขึ้นในวันที่ 30 มีนาคม ในวันนี้นะคะสื่อบันเทิงหลายสำนักในเกาหลีใต้พร้อมใจกันรายงานข่าวว่าฮยอนบินและซนเยจินจะสวมชุดเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์กันในวันที่ 30 มีนาคมนี้โดยข้อมูลนี้ค่อนข้างเชื่อถือได้ค่ะเพราะสื่อบันเทิงในเกาหลียืนยันว่าเป็นข่าวที่หลุดมาจากแหล่งข่าวที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดงานแต่งงานของฮยอนบินและซนเยจินโดยตรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข่าวก็ ไม่แน่นะคะอาจจะเป็นข่าวลือก่อนได้เนื่องจากว่าต้นสังกัดของทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมายืนยันแต่อย่างใดส่วนการปิดบังวันสำหรับการจัดงานแต่งงานเพื่อไม่ให้สื่อและแฟนๆของคู่รักซูเปอร์สตาร์ได้รับรู้เนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าฮยอนบินและซนเยจินต้องการจัดงานอย่างเป็นส่วนตัวที่สุดโดยทั้งคู่ก็จะเชิญเพียงแค่เพื่อนสนิทและสมาชิกในครอบครัวมาร่วมงานเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะภาพหวานๆเดี๋ยวนี้ดาราเขาจะ ขายภาพเหล่านี้เองเขาไม่ได้เชิญสื่อนะคะแล้วแต่ว่า
อืม ว่าเดี๋ยวถ่ายมาให้เดี๋ยวเก็บมาให้เดี๋ยว
เดี๋ยวสื่อไหนสนใจก็ประมูลเอาสิคะ
นะรอดูนะครับ
ค่ะ